เคยรู้สึกแบบนี้ไหมครับว่า ใจหนึ่งก็อยากเข้ากลุ่มกับคนอื่น อยากเป็นที่ยอมรับ แต่อีกใจหนึ่งก็กลัวเหลือเกิน ว่าถ้าเรากลมกลืนไปกับเขามากไป เราจะไม่เป็นตัวของตัวเองอีกต่อไป ความรู้สึกที่เหมือนถูกดึงไปคนละทิศทางแบบนี้แหละครับ คือความขัดแย้งพื้นฐานที่ซ่อนอยู่ในธรรมชาติของพวกเราทุกคนเลยคำถามสำคัญเลยก็คือ แล้วทำไมเราถึงรู้สึกแบบนั้นล่ะครับทำไมเราถึงต้องการที่จะเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่ม แต่ในขณะเดียวกันก็กลัวที่จะสูญเสียตัวตนของเราไปไอ้ความรู้สึกที่เหมือนโดนชักเย่อไปคนละข้างเนี่ย มันมีที่มาจากไหนกันแน่ มีคำพูดหนึ่งครับที่สรุปปรากฏการณ์นี้ได้คมคายมาก เขาบอกว่ามนุษย์คือสัตว์สังคมที่กลัวการสูญเสียตัวตน ฟังดูย้อนแย้งในตัวเองใช่ไหมครับ เป็นสัตว์สังคมที่ต้องอยู่ร่วมกัน แต่ดันกลัวการสูญเสียตัวตนไปด้วย ซึ่งไอ้ความย้อนแย้งในประโยคนี้นี่แหละครับ ที่เป็นกุญแจสำคัญ ที่จะทำให้เราเข้าใจพฤติกรรมของตัวเองมากขึ้น เอาล่ะครับ งั้นเรามาเริ่มแกะรอยกันจากฝั่งแรกก่อนเลย ว่าไอ้พลังที่ดึงดูดให้เราอยากจะเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มเนี่ย มันมาจากไหนทำไมสัญชาตญาณของเราถึงผลักดันให้เราต้องทำแบบนั้นให้ได้ ถ้าเราย้อนกลับไปดูในมุมของวิวัฒนาการนะครับ มันมีเหตุผลหลักๆ อยู่ สอง ข้อเลยที่ฝังอยู่ใน ดี เอ็น เอ ของเรา ข้อแรกเลยก็เพื่อความปลอดภัยล้วนๆครับ ในยุคดึกดำบรรพ์เนี่ยการอยู่ตัวคนเดียวมันเท่ากับรอความตายสถานเดียวเลยนะ เจอสัตว์ร้าย เจอภัยธรรมชาติคือจบแน่นอน และข้อ สอง ก็คือเพื่อความรู้สึกมีค่าครับ การที่กลุ่มยอมรับเราเนี่ยมันเหมือนกับตอกย้ำว่าเฮ้ย เรามีตัวตนนะ เรามีความสำคัญ มันทำให้เรารู้สึกว่าเรามีที่ยืนในสังคม นึกภาพง่ายๆเลยครับ ตอนเราย้ายโรงเรียนหรือเข้าที่ทำงานใหม่ สิ่งแรก ๆ ที่เราทำคืออะไรครับ ก็พยายามหาเพื่อน หาแก๊งใช่ไหมครับ นั่นแหละครับ สัญชาตญาณเพื่อความปลอดภัยและความรู้สึกมีค่า มันกำลังทำงานอยู่เต็มๆเลย ทีนี้เพื่อให้เราอยู่ในกลุ่มได้อย่างปลอดภัยเนี่ยมันก็เลยมีกลไกทางจิตวิทยาอย่างหนึ่งเกิดขึ้นมาครับ ที่เราเรียกว่าการคล้อยตามหรือ conformity พูดง่ายๆก็คือ การทำตัวตามๆกันไปนั่นแหละครับ เคยเป็นไหมครับอยู่ในห้องประชุม ทุกคนยกมือเห็นด้วยหมดเลยนะที่ใจเราเนี่ยไม่เห็นด้วยสักนิด แต่สุดท้ายก็เออเงียบไปดีกว่า ไม่อยากเป็นแกะดำไม่อยากดูแปลกแยก นั่นแหละครับ คือพลังของ conformity ที่ทำงานกับเราอยู่ เอาละครับ ทีนี้เรามาพลิกเหรียญดูอีกด้านกันบ้าง ในเมื่อการอยู่เป็นกลุ่มมันดีมันปลอดภัยขนาดนี้ แล้วทำไมล่ะทำไมเราถึงกลัวนักหนาที่จะถูกกลืนหายเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มแบบเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ ไอ้ความกลัวที่ว่าเนี่ยแหละครับ ในทางจิตวิทยาเขาเรียกว่าภาวะ deindividuation หรือการสูญเสียความเป็นตัวของตัวเองไปจนหมด มันคือความรู้สึกว่าเรากลายเป็นแค่ฟันเฟืองตัวเล็กๆ ที่ไม่มีชื่อ ไม่มีหน้าตาในเครื่องจักรขนาดใหญ่ ใครจะมาแทนที่เราก็ได้ ไม่มีใครสนใจ ไม่มีใครจำได้ อารมณ์เหมือนตอนเราไปดูคอนเสิร์ตใหญ่ๆอะครับ เราเป็นแค่หนึ่งในมวลชนมหาศาล ตัวตนของเรามันหายวับไปเลย กลายเป็นแค่ส่วนหนึ่งของคลื่นมนุษย์ ซึ่งพอคิดดูดีๆแล้วมันน่ากลัวเหมือนกันนะครับ และจะบอกว่าไอ้ความกลัวเนี้ยมันรุนแรงมากนะครับ รุนแรงถึงขนาดที่ว่ามีคนบัญญัติศัพท์คำว่าความตายทางสังคม หรือ social death ขึ้นมาเลยทีเดียว มันไม่ใช่แค่ว่าเราไม่มีบทบาทนะ แต่มันคือความรู้สึกว่าเราไม่มีตัวตนอยู่แล้วในสังคมนั้น เหมือนเราตายไปแล้วจริง ๆ ในโลกของความสัมพันธ์กับคนอื่น เอ๊ะแล้วทำไมทำไมการสูญเสียตัวตนมันถึงน่ากลัวได้ขนาดนั้นเลยล่ะ เทียบเท่ากับความตายเลยเหรอ เรื่องนี้มีทฤษฎีทางจิตวิทยาที่น่าสนใจมากมาอธิบายครับ เรียกว่าทฤษฎีการจัดการความหวาดกลัว หลักการของทฤษฎีนี้อธิบายง่ายๆแบบนี้ครับ อย่างแรกเลย ลึกๆแล้วเนี่ยมนุษย์เราทุกคนกลัวตายครับ ความตายทางกายภาพนี่แหละ คือความกลัวพื้นฐานที่สุดของเรา ทีนี้เพื่อไม่ให้เราต้องมานั่งกลัวตายตลอดเวลา สมองเราเลยสร้างสิ่งที่เรียกว่าตัวตน หรืออัตลักษณ์ขึ้นมา มันเป็นเหมือนเกราะทางใจครับ ที่ทำให้เรารู้สึกว่าชีวิตเรามีความหมายนะ เราไม่ได้เกิดมาแล้วก็ตายไปเฉยๆ ดังนั้นพอเราจะสูญเสียตัวตน มันเลยน่ากลัวมากไงครับ เพราะมันเหมือนกับว่าเกราะป้องกันความตายของเรากำลังจะพังลงมา แล้วเราก็ต้องไปเผชิญหน้ากับความกลัวที่ลึกที่สุด นั่นก็คือความกลัวว่าจะไม่มีตัวตนอีกต่อไป มันคือความตายในเชิงสัญลักษณ์นั่นเอง พอมาถึงตรงนี้เราจะเห็นภาพชัดขึ้นเยอะเลยใช่ไหมครับว่ามันคือการชักเย่อกันอยู่ตลอดเวลา ถ้าเราเลือกจะอยู่เป็นกลุ่ม สิ่งที่เราได้คือความปลอดภัยคือการอยู่รอด แต่สิ่งที่เรากลัวจะเสียไปก็คือความเป็นตัวของตัวเอง ในทางกลับกัน ถ้าเราเลือกที่จะมีตัวตนที่ชัดเจน สิ่งที่เราได้คือความหมายคือการเป็นที่จดจำแต่สิ่งที่เราต้องกลัวก็คือการไม่เป็นที่ยอมรับจากกลุ่ม ไอ้ความตึงเครียดตรงกลางนี่แหละครับ คือสิ่งที่เราทุกคนต้องเจอต้องบริหารจัดการกันอยู่ทุกวัน เอาละครับยังมีอีกประเด็นหนึ่งที่น่าทึ่งมากๆ เคยสงสัยไหมครับว่าทำไมการจัดการคนอื่น การจัดการโลกภายนอก มันดูเหมือนจะง่ายกว่าการจัดการใจตัวเองซะอีกทำไมการสู้กับใจตัวเองมันถึงได้ยากเย็นนักหนา คำตอบมันก็กลับไปที่เรื่องวิวัฒนาการอีกแล้วครับ คือสมองของเราเนี่ยถูกขัดเกลามาเป็นล้านล้านๆปี เพื่อให้เราเก่งเรื่องการจัดการคนอื่นครับ เราต้องอ่านใจคนให้ออกต้องควบคุมพฤติกรรมคนอื่นได้ เพื่อให้กลุ่มของเราอยู่รอด มันเป็น skill ที่จำเป็นมากสำหรับการเอาตัวรอดในโลกภายนอก ซึ่งมันก็จะมีรางวัลมีการลงโทษที่ชัดเจนเป็นตัวกระตุ้น โอเค ถ้าเราเก่งเรื่องจัดการคนอื่น แล้วทำไมพอหันกลับมาจัดการใจตัวเอง มันถึงได้ยากขนาดนี้ ทำไมมันถึงรู้สึกเหมือนเรากำลังทำอะไรที่มันสวนทางกับธรรมชาติของตัวเองล่ะครับ มีเหตุผลหลักๆ อยู่ สี่ ข้อเลยครับ ที่อธิบายเรื่องนี้ได้ดีมาก ลองฟังดูนะครับ อย่างแรก ความทุกข์เนี่ยจริง ๆ แล้วมันคือเครื่องมือเอาตัวรอดครับ ความกลัว ความโกรธ ความกังวล ทั้งหมดนี้คือสัญญาณเตือนภัยที่วิวัฒนาการสร้างขึ้นมา เพื่อให้เราหนีจากอันตราย ดังนั้นการพยายามจะไม่มีความทุกข์เลย มันก็คือการปิดสัญญาณเตือนภัยนั่นเอง ข้อ สอง อัตตา หรือตัวตนของเรา มันถูกสร้างมาเพื่อเป็นเกราะและอาวุธในการแข่งขันครับ เพื่อให้เราได้ทรัพยากรมา การพยายามจะลดอัตตาลง มันก็เลยสวนทางกับสัญชาตญาณที่ต้องสู้เพื่ออยู่รอด ข้อ สาม สมองเรามันคือเครื่องจักรแห่งการวางแผนครับ มันถูกออกแบบมาให้คิดถึงอดีตเพื่อเรียนรู้ แล้วก็คิดถึงอนาคตเพื่อเตรียมตัว ไม่ได้ถูกออกแบบมาให้อยู่นิ่ง ๆ กับปัจจุบัน และข้อสุดท้าย ความสุขครับ ความสุขถูกออกแบบมาให้อยู่กับเราแป๊บเดียวเท่านั้น เพื่อกระตุ้นให้เราดิ้นรนต่อไป ไม่ใช่เพื่อให้เราพอใจแล้วก็หยุดอยู่กับที่ เห็นไหมครับว่าการจัดการตัวเองในหลาย ๆ เรื่อง มันคือการทำสิ่งที่ตรงกันข้ามกับสิ่งที่ธรรมชาติออกแบบเรามาโดยสิ้นเชิงเลย พอเราเข้าใจทั้งหมดนี้แล้วนะครับ ทั้งความต้องการเป็นส่วนหนึ่ง และความกลัวที่จะเสียตัวตน รวมถึงความยากในการจัดการใจตัวเอง มันก็พาเรามาถึงบทสรุปที่สำคัญที่สุดครับ มีประโยคนึงครับที่ผมว่ามาสรุปทุกอย่างที่เราคุยกันมาได้อย่างสวยงามมาก นี่ก็คือ เราต้องการชุมชนเพื่อความปลอดภัย แต่เราต้องการอัตลักษณ์เพื่อความหมาย พูดอีกอย่างก็คือ เราต้องการคนอื่น เพื่อให้เราอยู่รอดได้อย่างปลอดภัย แต่เราต้องการตัวเองเพื่อให้การอยู่รอดนั้นมันมีความหมายครับ เราต้องการทั้งสองอย่าง ขาดอย่างใดอย่างหนึ่งไปไม่ได้ และนี่อาจจะเป็นหัวใจที่สำคัญที่สุดเลยนะครับว่าจริง ๆ แล้วภารกิจของชีวิตเราอาจจะไม่ใช่การพยายามกำจัดความขัดแย้งนี้ให้หายไป เพราะมันเป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติเรา แต่ภารกิจที่แท้จริงคือการเรียนรู้ที่จะบริหารจัดการมันต่างหาก คือการหาจุดสมดุลที่อาจจะไม่ได้สมบูรณ์แบบ ระหว่างความต้องการทั้งสองด้านนี้ให้เจอ และคำถามสุดท้ายก็คงไม่ได้มีไว้ให้ใครมาตอบนะครับ แต่เป็นคำถามที่อยากจะทิ้งไว้ให้ทุกคนได้กลับไปลองคิดกับตัวเองดู ว่าในวันนี้ในชีวิตของเราตอนนี้ เรากำลังสร้างสมดุลระหว่างการเป็นส่วนหนึ่งของโลกใบนี้ กับการเป็นตัวของตัวเองที่มีความหมายอย่างไรกันอยู่